สวัสดีค่ะ Blessing ให้ไพ่นำทางนะคะ ดวงรายสัปดาห์นะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนแล้วนะคะ วันที่ 24-30 มิถุนายนนะคะ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนนะคะ จะเป็นอย่างไรคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ วันศุกร์นะคะ เทพศุกร์ ก็มาดูกันนะคะ การงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้นะคะ เวลาช่างไปเร็วเหลือเกินนะคะ สุดท้ายของเดือนมิถุนายนแล้ว คนที่เกิดวันศุกร์จะเป็นอย่างไรนะคะ แม่หมอเปิดครึ่งปีหลังไว้แล้วนะคะ ใครสนใจอยากแวะไปดูนะคะ ก็ไปฟังได้ว่าครึ่งปีหลังเนี้ย จะเป็นอย่างไรนะคะ ของคนที่เกิดวันศุกร์เนาะเรามาดูกันนะคะ การงานสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ขอไพ่พรหมญาณ อวยพรอวยชัยนำทางคนที่เกิดวันศุกร์ด้วยนะคะ ไพ่ใบแรก ว้าว ท้าววิรูปักษ์เลยนะคะ ช่วงสัปดาห์นี้อาจจะต้องมีความสุขุมรอบคอบนะคะ มีเกี่ยวอะไรกับการเงินเนาะ ท้าววิรูปักษ์นะคะ ช่วงนี้เงินคุณจะโฟลว์มากนะคะ แบบโห เข้ามาหมุนเวียน เข้ามาออกไปเงินต่อเงินเลยทีเดียวนะคะ โฟลว์มากในช่วงนี้ แต่คุณต้องมีความสุขุมรอบคอบในการใช้จ่ายเงินด้วยนะคะ จะต่อเงินหรือลงทุนใดก็ระมัดระวังดีๆ มีความแบบคิดดีๆ สุขุมรอบคอบนะคะ ไพ่ใบที่สอง ว้าว ท้าวเวสสุวรรณ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย มีเกณฑ์ที่คุณจะได้จับเงินก้อนใหญ่ในสัปดาห์นี้นะคะ ออกแนวลักษณะเหมือนแบบโหเงินโฟลว์มาก มีเงินเข้าเงินออก โดยเฉพาะเงินก้อนใหญ่เกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ ใครที่ เริ่มต้นสิ่งใดหรือลงทุนสิ่งใดในสัปดาห์นี้นะคะ ต่อไปในอนาคตเนี่ยมันจะมีความมั่นคงและเจริญรุ่งเรืองในสิ่งนั้นๆ หรือ ถ้าคุณเหนื่อยมันนานกับงานที่คุณทำหรือสิ่งใดที่คุณทุ่มเทมานานแล้วมันจะออกดอกออกผลให้การเงินคุณโฟลว์มากขึ้น ให้การเงินคุณหมุนเวียนแบบก้อนใหญ่เลยทีเดียว ท้าวเวสสุวรรณนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยมั่นคงนะคะ ทางการงานและการเงิน ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ว้าว พระแม่คงคา ความสุขกายสบายใจชื่อเสียงลาภยศนะคะ คุณจะมีชื่อเสียงมากขึ้น มีความสุขกายสบายใจมากขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงทางหน้าที่ทางการงานนะคะ โอ้โห งานสัปดาห์นี้โดดเด่นแล้วดีมากนะคะ ไพ่ใต้สำรับยิ่งโดดเด่นนะคะ ไพ่พระอินทร์นะคะ ยิ่งสูงยิ่งหนาวเตรียมพร้อมด้วยนะคะ คุณจะมีความสำเร็จได้ขึ้นระดับที่สูงขึ้นในทุกๆหน้าที่ทางการงาน มีชื่อเสียงในตำแหน่งหรือองค์การงานที่คุณทำนั้นๆนะคะ แต่คุณก็ต้องเตรียมตัว พร้อมรับกับภาระและหน้าที่ที่คุณจะได้มานะคะ คือแบบพระอินทร์ขึ้นสูงสุดนะคะ แต่มันมาพร้อมกับภาระหน้าที่นะคะ ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะคะ เตรียมตัวเตรียมใจพร้อมได้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างจะแบบ ตำแหน่งใหญ่เงินก้อนใหญ่หรือ โปรเจกต์ใหญ่จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ เริ่มจากสัปดาห์นี้ของเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ ส่งท้ายได้ดีมากด้วย และจะดีต่อไปในอนาคตนะคะ ทีนี้เรามาดูการเงิน คนที่เกิดวันศุกร์การเงินจะเป็นอย่างไร สัปดาห์ส่งท้ายเดือนมิถุนายนนะคะ ขอให้การเงินคุณ มั่งคั่งร่ำรวย ขอไพ่พรหมญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกเทพธิดาแมงป่อง โอ้โห แต่ก็ยังมีความเครียดวิตกกังวลและเงินตึงมืออยู่นะคะ ก็ระมัดระวังนะคะ บางสิ่งบางอย่างไม่ต้องไปเครียดนะคะ วางมันลง ปล่อยมันลง ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ไขเสมอนะคะ ใครที่เหนื่อยมานาน ลำบากมานาน คุณมีเกณฑ์จะได้ของขวัญนะคะ แล้วมันเกี่ยวกับเงินนะคะ ไพ่ใบที่2กุมารทอง เมตตามหานิยมนะคะ กุมารทองนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆ อยู่บ่อยครั้ง หรือได้ของขวัญ หรือได้ของกินนะคะ คือแบบมีเมตตาผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะ ช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ขอให้คุณระมัดระวังเรื่องการเงินนะคะ มีเงินเข้ามาก็เก็บเล็กผสมน้อย แล้วมันจะกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ให้คุณนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปกับเด็กนะคะ หรือคนอายุน้อยกว่า นะคะ ไพ่ใบที่3นะคะ ท้าววิรูปักษ์ ขึ้นมาตอกย้ำนะคะ ถึง2ใบการงานและการเงิน ช่วงนี้คุณจะมีการหมุนเวียนเรื่องการเงินได้ดีมากขึ้นนะคะ คือเหมือนแบบมีเงินเข้ามาในมือ แล้วก็มีเงินออกไปนะคะ คือแบบ หมุนไปเงินต่อเงินนะคะ ซึ่งก็จะใช้จ่ายอะไร ขอให้คุณสุขุมรอบคอบเรื่องการเงินนะคะ แต่เงินจะเข้ามือคุณนะ ซึ่งคุณจะจับได้หรือเปล่านะคะ สัปดาห์นี้การเงินโดดเด่นนะคะ เงินเข้าเงินออกสะพัดอยู่เหมือนกันนะคะ ไพ่ใต้สำรับรจนากระสังทองนะคะ ขอให้คุณมีความ มั่นใจในตัวเองนะคะ ไม่ว่าสิ่งใดจะทำอะไรอยู่นะคะ ก็ขอให้คุณมั่นใจนะคะ ไม่ต้องไปสับสนว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นั้นถูกต้องแล้วหรือยัง ถูกทางแล้วหรือยัง ขอให้คุณมั่นใจแล้วเดินหน้าต่อไปนะคะ อาจจะมีความสับสนบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับการเงิน แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ จินตนาการและความสามารถของคุณมันจะทำเงินนะคะ ก็ปรับทัศนคติสมัยเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ แล้วการเงินคุณจะไปในทิศทางที่ดี ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปความรักนะคะ สัปดาห์นี้ความรักจะเป็นอย่างไรของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะคะ วันศุกร์นะคะ จะเป็นอย่างไร คนเกิดวันศุกร์นะคะ สายมูนี่หมั่นเข้าทางธรรมนะคะกรวดน้ำลงดินให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ขอพรสร้างบารมีให้ตัวเอง แล้วการงานการเงินคุณจะไปในทิศทางที่ดีนะคะ ทีนี้เรามาดูความรักนะคะ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายน ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร ความรักว้าว เทพพระอาทิตย์นะคะ การเริ่มต้นใหม่ของความรัก ว้าว มีใครหลายๆคนนะคะ จะได้เริ่มต้นความรักใหม่ๆแล้วนะคะไพ่ใบที่2นะคะ ความไม่เที่ยง มีความแบบไม่แน่นอนเหมือนกันเนาะกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคุณเปิดใจความรักคุณก็ดี แต่ถ้าเกิดคุณยังมีความคิดไม่ค่อยดีเกี่ยวกับความรักหรือยังทุกข์อยู่กับความหลังนะคะ ก็เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ก้าวออกมาจากเรื่องเดิมๆ แล้วคุณจะได้เริ่มต้นความรักที่ดีนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะว้าว พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะ อย่างที่บอกเลย ขอให้คุณเปิดใจนะคะ ทิ้งความรักเก่าไปให้หมด แล้วคุณจะได้เริ่มต้นความรักใหม่ๆนะคะ เปิดใจนะคะ ทิ้งอะไรที่ไม่ดีไปให้หมดนะคะ แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ คิดดีทำดี แล้วคุณจะเจอคนที่รักและดูแลคุณนะคะ ไพ่ใต้สำรับพระนางสุพรรณมัจฉานะคะ ความรักที่ดี ความรักที่เอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ โอ้โห มีเกณฑ์เจอจากออนไลน์การเดินทางรักระยะทางเข้ามาเกี่ยวพันด้วย หรือคบกันแบบมีข้อตกลง หรืออยู่กันแบบมีข้อตกลงบางสิ่งบางอย่างนะคะ และนี่คือดวงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ฝากติดตามกันด้วย แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ